เจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดบวรนิเวศวิหารเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการการศึกษาพระปริยัติธรรมครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ที่ห้องประชุมชั้นสามอาคารฉลองพระชันษาหนึ่งร้อยปีสมเด็จพระสังฆราชวัดบวรนิเวศวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานครได้มีการประชุมของคณะกรรมการการศึกษาพระปริยัติธรรมครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามโดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดบวรนิเวศวิหารในฐานะประธานคณะกรรมการการศึกษาพระปริยัติธรรมเป็นประธานการประชุมพร้อมกันนี้สมเด็จพระมหาวีระวงศ์กรรมการมหาเถรสมาคมผู้ช่วยเจ้าวาดวัดราชบพิตรแม่กองธรรมสนามหลวงพระพรหมบัณฑิตกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดประยุรวงศาวาสตลอดจนกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินางพงศวาสกายอรุณสุดรองเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางศุพันตำรวจโทพงศ์พรพรามเสน่ห์ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีด้านการพระพุทธศาสนานายณรงค์ทรงอารมณ์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นต้นร่วมประชุมทั้งนี้ที่ประชุมได้ร่วมพิจารณาอนุบัญญัติประกอบพระราชบัญญัติการศึกษาพระปริยัติธรรมซึ่งผ่านการเห็นชอบจากคณะอนุกรรมการจัดทำอนุบัญญัตินำเสนอโดยที่ประชุมคณะกรรมการการศึกษาพระปริยัติธรรมมีมติเห็นชอบรับร่างทั้งหมดประกอบด้วย หนึ่ง เรื่องร่างข้อบังคับคณะกรรมการการศึกษาพระปริยัติธรรมว่าด้วยการบริหารงานบุคคลการศึกษาพระปริยัติธรรม สอง เรื่องร่างประกาศแม่กองบาลีสนามหลวงเรื่องหน้าที่และอำนาจของส่วนงานในสำนักงานแม่กองบาลีสนามหลวง สาม เรื่องร่างประกาศแม่กองธรรมสนามหลวงเรื่องหน้าที่และอำนาจของส่วนงานในสำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวง สี่ เรื่องร่างประกาศประธานกรรมการการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาเรื่องหน้าที่และอำนาจของส่วนงานในสำนักงานการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาและ ห้า เรื่องร่างประกาศประธานศูนย์พระปริยัตินิเทศแห่งคณะสงฆ์เรื่องหน้าที่และอำนาจของส่วนงานในศูนย์พระปริยัตินิเทศแห่งคณะสงฆ์ซึ่งผลของการรับร่างครั้งนี้จะเป็นการเดินหน้าในการของงบประมาณแผ่นดินอุดหนุนการบริหารงานการศึกษาต่อไป
ประชุมคณะกรรมการการศึกษาพระปริยัติธรรม ถือว่าเป็นบอร์ดใหญ่นะแล้วก็ได้อนุมัติในข้อบังคับซึ่งถือว่าเป็นข้อบังคับสำคัญมากเรียกชื่อว่าข้อบังคับคณะกรรมการการศึกษาพระปริยัติธรรมว่าด้วยบริหารงานบุคคลพระปริยัติธรรมซึ่งเป็นการบริหารบุคคลตามพรบที่กำหนดไว้ในมาตรา สิบสอง วงเล็บ เจ็ด ความสำคัญของข้อบังคับฉบับนี้เนี่ยถ้าจะดำเนินการไปข้างหน้าได้พร้อมทั้งการนำไปสู่การของงบประมาณแผ่นดินมาบริหารงานตามมาตรา เจ็ด วรรคสองเนี่ยก็ต้องออกข้อบังคับนี้ซึ่งได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการวันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะนำเสนอประธานคณะกรรมการการศึกษาพระปริยัติธรรมลงนามและก็ประกาศใช้